โอเค สวัสดีครับ วันวันพันกว่าเรื่อง วันนี้ไม่ได้มา ตอบ <coughs> คำถามหรือ ไขปัญหาหรือว่ามาแชร์เทคนิคอะไร แต่จะมาบอกนะครับว่าที่ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า เนี่ยกล้องมุมเนี่ยผมถ่ายยังไงนะครับ ผมใช้อะไรถ่ายนะครับ แล้วผมติดกล้องยังไงนะครับ ให้ได้มุมนี้ ก็ต้องบอกกันว่าช่องผมนะ จบงานทุกอย่างด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมใช้Xiaomi Redmi Note 9s นะครับ ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ภาพอันนี้คือ Samsung S21 นะครับ ตัวธรรมดาก็คือมือถือเก่าๆนี่แหละ ไม่ใช่มือถือใหม่ ไม่ใช่ iPhone ไม่ใช่มือถือแพงๆอะไรนะครับ แต่ว่า มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็ตามนี้จะมีที่ห้อยคอนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ผมจะใช้อยู่หลักๆ แล้วก็มีไม้ไตรพอดตัวนี้นะครับ เอาไว้เวลาตั้งเวลาไขน็อตอะไรนะครับ แล้วก็จะมีเดือยตัวนี้นะครับ เป็นตัวจับ GoPro นะครับ แต่ผมจะเอามาใช้กับโทรศัพท์ แล้วก็ติดที่หมวกกันน็อก แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้โทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ โทรศัพท์อย่างที่บอกนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ Xiaomi นะครับ Redmi Note 9s นะครับ ซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ คือจริงๆอ่ะอยากจะซื้อ GoPro ทำแต่ทีเนี้ยตอนที่ทำช่องครั้งแรกๆอ่ะมันเริ่มด้วยความไม่พร้อมนะครับ จะไปรอซื้อ GoPro อะไรเงี้ยผมก็แบบความรู้สึกของผมนะ จริงๆแล้วผมทำช่องอ่ะผมอยากทำช่องท่องเที่ยว อยากไปขี่รถเที่ยว แล้วก็ อัดวิดีโอเก็บไว้นี่นะครับ เลนส์ที่ใช้อ่ะเวลาถ่ายอ่ะเวลาขับรถนะ ก็จะใช้เลนส์ ultra wide นะครับ ultra wide มันก็จะได้มุมกว้าง แล้วรุ่นเนี้ยมันมีการสั่นก็คือ EIS นะครับ เป็นการสั่นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งไม่ใช่ OIS OIS จะเป็น Optical Image Stabilization ก็คือการสั่นในชิ้นเลนส์มันจะอยู่ในมือถือรุ่นท็อปนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ นี่ที่ผมใช้อยู่ส่องให้กระจกให้ดูที่ใช้อัดอยู่เนี่ยก็คือ S21 ตัวนี้จะมีการสั่นนะครับ การสั่นในชิ้นเลนส์ส่วนเมื่อก่อนที่ทำช่วงแรกๆเลยปีแรกเลยผมใช้แค่โทรศัพท์ธรรมดานั่นแหละทำนะครับ แต่มันก็ทำได้นะ คือมันสำคัญที่คอนเทนต์นะครับ อุปกรณ์มันแล้วแต่ แล้วก็หลักๆก็จะใช้ตัวหน้าในการเขาเรียกว่าอะไรจับถือเวลาต้องไขต้องอะไร แล้วก็ตัวนี้จะเอาไว้ติดหมวกกันน็อกนะครับ มันจะมีเดือยมีเงี้ยง <coughs> มีแง่งนะครับ ให้เอาออกจากหมวกกันน็อก เดี๋ยว ที่หมวกกันน็อกมันก็จะมีเป็นเทป 3M ติดไว้อีกอันนึง ก็คือถ้าใครโทรศัพท์หนักๆอ่ะมันก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมแค่ติดกาว 3M ไว้ โทรศัพท์ที่ผมใช้มัน S21 มันเบาไง มันไม่ถึง 200 กรัมนะครับ หลายๆอย่างมันต้องดูด้วยว่า มันได้ไหมนะครับ เนี่ยแล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปในนี้แล้วก็เราก็จะไขโทรศัพท์ มายึดนะครับ ตรงนี้ก็ดัดเอาเลยจะเอามุมกล้องแบบไหนยังไงมันไขน็อตเอาได้นะครับ ตัวอย่างนี้หาซื้อได้ใน Lazada ใน Shopee มีหมดแหละ ส่วนใหญ่ก็จะส่งจากจีนเนี่ย แล้วก็โทรศัพท์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่เราดัดนะ แต่ว่ากล้องเราต้องดีนะครับ ที่เห็นว่า ภาพมันนิ่งๆอ่ะของผมอ่ะคือ มันมีใช้เลนส์ ultra wide ไงมันจะมีการสั่นเนี่ยเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนแค่ว่าโทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่เนี่ยไปอยู่ตรงนั้นแทนนะครับ มันก็จะอยู่มุมอย่างนี้ มันก็จะดูแปลกๆหน่อยแต่มันก็ทดแทนได้อะเราไม่ได้อัดตลอดทางอะนึกออกไหมเราอัดแค่เอามาเปิดหัวม้วนนะครับ หรือว่าเอามาอัดแบบเราอยากจะทำคลิปท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราอาจจะอัดสัก30 วิอัดสัก1 นาทีอะไรอย่างเงี้ยช่วงใกล้ถึงที่หมายหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ทำได้ครับ แล้วเราก็ถอดโทรศัพท์มาใส่กระเป๋านะครับ ถึงเวลาเราก็เอาออกมาอัด โทรศัพท์เครื่องเดียวเดี๋ยวนี้สมัยนี้สมาร์ทโฟนเครื่องนึงมันทำได้หลายอย่างนะครับเนี่ยก็อย่างเงี้ยกาว 3M ติดก็ค่อนข้างแน่นนะครับ อย่างเนี้ยโทรศัพท์เครื่องนี้หนัก200 กว่ากรัมเลยนะก็คือ2ขีด แต่มันก็เอาอยู่นะครับ เวลาแต่ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมจะ ไม่เคยขี่เกิน 80 เพราะว่าลมมันจะปะทะแรงเพื่อนเคยเห็นไหมพอลมมันปะทะแรงอ่ะมันจะทำให้โทรศัพท์เราอ่ะสั่นนะครับ ก็มันอาจจะเป็นอันตรายหรืออาจจะหลุดไอ้กาวอ่ะอาจจะหลุดได้ผมที่ขี่อยู่ประมาณ 60-70 นะครับ ทุกคลิปที่ถ่ายมาประมาณนั้น แล้วพอถอดโทรศัพท์ออกเราถึงจะ ซัดแรงขึ้นได้พูดง่ายๆแล้วก็อย่างเงี้ยมันตัวห้อยคอครับถ้าตัวห้อยคอก็จะเนี่ย สำคัญเลยอ่ะมันคือสำคัญในตัวนี้นะครับไอตัวล็อกโทรศัพท์อันเนี้ยมันสามารถถอดไปติดกับอะไรก็ได้นะครับ ส่วนเวลาซื้อเขาจะต้องแยกชิ้นมันจะไม่ให้มาด้วยนะครับ เราต้องซื้อต่างหาก ที่มันแถมมามันจะเป็นแบบตัวง้างอ่ะง้างแบบเนี้ยสปริงง้างล็อกมันถ้าสปริงขาดหรืออะไรขาดมันก็หล่นไงแต่ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวมันจะไขแน่นนะครับ ผมจะใช้แบบเกลียวแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าที่ห้อยคอแล้วเป็นยังไงนะครับห้อยคอก็เป็นแบบนี้แล้วก็เอาเดือยมันเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก เราก็ต้องจัดมุมจัดองศาให้มันคือเราต้องลองถ่ายดูก่อนอะว่าองศาเนี่ยเรากด record ใช่ไหมแล้วเราก็เดินดูว่าองศาเนี่ยมันได้ไหมจริงๆมันก็ได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ ห้อยคอไปแล้วเห็นไหม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องจัดมุมจัดองศา เราต้องทดลองอัดดูก่อนอะเราถึงจะรู้ว่าองศานี้นะ มันจะได้ภาพประมาณนี้ องศานี้ได้ภาพประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือโทรศัพท์จะต้องมีเลนส์ ultra wide นะครับเลนส์บางยี่ห้อเขาตัดออกไปแล้ว มันมีแค่เลนส์ main กับเลนส์ tele นะครับ มันไม่มี ultra wide แล้วก็ตรงเนี้ยไอตัวเนี้ยนะครับ เวลาเราสมมุติว่าถ้าเราไม่ติดหมวกกันน็อกใช่ไหม เราก็มาสามารถมาติดท้ายรถเพื่อเปลี่ยนมุมมองได้นะ ติดท้ายรถติดอะไรเงี้ย หรือติดข้างหน้ารถก็ได้นะครับ อย่างนี้ตัวห้อยคอก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องเอนโทรศัพท์ให้มันลงมาหน่อยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย แต่เนี้ยมันก็จะหนักๆหน่อยนะครับ มันมีอย่างดีก็มีนะครับ อย่างถูกๆแบบอันละ450ก็มี อย่างดีๆอันละ700-800ก็มีนะครับ มันก็เหมาะสำหรับคนที่อยากทำคอนเทนต์น่ะอยากอัด คือไอตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันอเนกประสงค์มากตัวห้อยคอเนี่ยมันอัดให้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ ปรับตั้งปรับนอนได้ แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะสะดวก ถ้าจะซื้อก็แนะนำให้ซื้อแบบอันดีๆไปเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเอามาแปะตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบที่ติด GoPro นะ แล้วก็เราก็จะได้มุมกล้องประมาณนี้ มุมกล้องเหมือนกับว่าอยู่ข้างหลังแล้วก็ ส่องกล้องไปข้างหน้าเวลาเราขับรถ แล้วก็มีตัวติดแฮนด์อีกนะครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอไม่รู้ผมเอาไว้ไหนไม่ได้ใช้นานแล้ว มันจะเป็นเสาตั้งขึ้นมา แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปยึดนะครับ แล้วก็สามารถไปติดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองหาดูใน Shopee หรือใครอยากได้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เหมือนเดิมก็ได้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครอยากซื้ออยากอะไรก็เดี๋ยวเอามาแปะให้ก็คือผมใช้อะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เลิศเลอไม่ได้ใช้แบบว่าอะไรเลย ไม่ได้ใช้คอมเคิมตัดต่อเลย ผมทำในมือถือนี่แหละนะครับ มันสำคัญ คืออุปกรณ์อะถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญ แต่ว่าผมหาคิดว่าเนื้อหาคอนเทนต์มันสำคัญกว่านะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เอาจริงๆก็ยังไม่ได้ซื้อนะ GoPro ก็ยังใช้โทรศัพท์นี่แหละถ่ายอยู่นะครับ มุมกล้องมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ แต่มันก็โอเคอะนะครับ มันอยู่ที่เรารู้จัก การปรับจูนไหมปรับกล้องไหมปรับให้เป็น 1080p ปรับเป็น 4K อะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าเราลองไปเล่นดูในโทรศัพท์เราบางคนยังไม่รู้เลยนะว่าตัวเองมีกล้อง ultra wide ลองไปดูนะครับ มันถ่ายแบบนี้ได้ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ สวัสดีครับ